อมตะ ตลอดกาล เหรียญโบราณ เอฟ ซี ส่งมาขาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านนะฮะ เข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะนี่คือกล่องภายในบรรจุเหรียญกษาปณ์ เท่าที่ทราบมา เอฟ ซี กล่องนี้นั้น มีเหรียญกษาปณ์สมัยโบราณนะฮะ สมัยโบราณเป็นเหรียญที่โอ้โหได้รับความนิยมตลอดกาล ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความเป็นอมตะกันเลยทีเดียวนะฮะถึงแม้ว่าบางครั้งราคาจะไม่มีหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็ตามนะฮะ แต่ว่าเป็นเหรียญที่ ชาวไทยเรานั้น เก็บสะสมกันมาเรื่อยๆก็ยังคงเป็นเหรียญที่รับความนิยมตลอดกาลกันเลยทีเดียว กล่องนี้ส่งมาจาก เอฟ ซี ฮะ จังหวัด ปทุมธานีรู้สึกว่าจะเป็นอำเภอสามโคกใช่ไหมก็เป็น เอฟ ซี ท่านหนึ่งฮะที่เข้ามาเป็นสมาชิกติดตามช่องของป.ปลามาตลอดนะฮะก็ถือว่านานพอสมควรนะสวัสดีเจ้าของกล่องด้วยนะฮะสวัสดีคุณทถานะฮะสวัสดีคุณทถาเจ้าของกล่องเจ้าของเหรียญฮะนะ พอดีป.ปลาไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์สดในคุณทถานะฮะป.ปลาก็เลยต้องมาเปิดเป็น คลิปวิดีโออัปโหลดไปก่อนเนาะเดี๋ยวว่างๆป.ปลาจะไปไลฟ์สดนะฮะช่วงนี้ไม่ว่างงานเยอะมากเลยนะฮะคุณทถาเนาะว่างๆเราเมื่อไหร่เราค่อยไปไลฟ์สดกันนะฮะ โอเคเนาะป.ปลาจะขออนุญาตทำลายกล่องคุณทถาฮะเพื่อเปิดดูภายในว่าเป็นเหรียญอะไรกันแน่โบราณอย่างที่ขึ้นปกคลิปไปไหมถ้าไม่ใช่อายเขาตายเลยงานนี้ <laughs> เป็นเหรียญโบราณนั่นแหละ เอฟ ซี ฮะเท่าที่แอดมินแจ้งมานะอืมเป็นที่เท่าที่แอดมินแจ้งมามาดูกัน เอฟ ซี ทั้งบ้านฮะ เดี๋ยวดูเหรียญกันไปก่อนนะเดี๋ยวช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ฮะเดี๋ยวป้าป๋าเอามาให้ดูนะฮะเพราะว่าป้าป๋าไม่ได้ขึ้นตัวหนังสือ นะฮะไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรใช่ไหมโปรไฟล์ป้าป๋าก็ไม่ได้ขึ้นครับป้าป๋าจะให้ดูตอนท้ายคลิปทีเดียวก็เตรียมปากกาจดไว้ก็แล้วกันสำหรับเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ อันนี้ เอฟ ซี เป็นกล่องใหญ่มากแต่ขาขาตั้งกล้องป้าป๋าต่ำนะฮะเดี๋ยวป๋าจะค่อยดูเหรียญทีเดียวนะเดี๋ยวกล่องออกก่อนเนาะเอออ่าเอากล่องออกละชึบวางไว้ตรงด้านหน้า ตรงนี้จะเป็นเหรียญ เอฟ ซี โอ้โห ห่อมากันแบบชนิดว่าสุดยอดของความสุดยอดเลย เอฟ ซี ฮะ อือหือ จะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันยกออกกันเนาะอืบอ่ะโหนี่กันกระแทกอะกันกระแทกอย่างอย่างมโหฬารเลย <laughs> เอฟ ซี ทุกครั้งที่ส่ง คุยกับแอดมินทุกขั้นตอนแล้วทุกครั้งนะฮะก่อนที่ท่านจะได้ส่งเหรียญบรรจุกล่องเนี่ยท่านต้องได้รับที่อยู่จากแอดมินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะเมื่อได้รับที่อยู่แล้วท่านจะส่งเหรียญมานะฮะท่านนำเหรียญของท่านใส่กล่องปุ๊บหรือไม่ก็ท่านเอาหมายเลขบัญชีธนาคารของท่านนั้นใส่ก่อนก็ได้แล้วก็ใช้เหรียญทับอยู่ใต้ก้นกล่อง นะฮะทุกครั้งปอปาแนะนำให้ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของท่านมาเวลาปอปาเปิดกล่องเป็นสาธารณะแล้วแบบนี้แล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวส่งต่อให้แอดมินเขาเช็คนะฮะรายละเอียดเหรียญเสร็จ ทุกอย่างสมบูรณ์เดี๋ยวแอดมินเขาจะได้เอินโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของท่าน ค่าเหรียญโอเคไหมฮะนะ อ่ะเดี๋ยวปาขออนุญาตดูเลย เอฟ ซี ตรงนี้จะเป็นอ่า อือหือ <laughs> โอ้โห เอฟ ซี นี่คือ เป็นคล้ายๆธนบัตรใช่ไหมเออเป็นธนบัตรใหม่ด้วยอะไรกันนี่ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวป้าปาให้ดูก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูเหรียญตรงนั้นฮะหลักๆเราเป็นเหรียญแต่ว่าอันนี้ป้าปาไม่มั่นใจว่า ยังไง เอฟ ซี ฮะก็เออเป็นเจ้าของ เจ้าของเหรียญกล่องนี้ห่อนี้ เอฟ ซี ฮะนะที่รู้สึกว่าจะอวยพรปีใหม่มาด้วยใช่ไหมฮะ เอออ่ะ เอฟ ซี ฮะเห็นไหมเอ่ยพอจะมองเห็นไหมนะก็แนบมากับธนบัตรนะฮะ อืมอันนี้เป็นธนบัตรชนิดราคาหกสิบบาทใช่ไหมเอออันนี้เป็นเจ็ดสิบบาทแนวตั้งนะฮะปะปาก็ยังไงดีเอาได้ดูก่อน เอฟ ซี ช่วยกันอ่านนะฮะ สวัสดีปีใหม่ปีสองพันยี่สิบห้าค่ะคุณปอปา ลงท้ายด้วยคุณตถาครับคุณตถาฝากขอบคุณมากนะฮะนะฝากขอบคุณจริงๆสำหรับอของขวัญชิ้นนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นของขวัญใช่ไหมฮะเนาะเพราะสวัสดีปีใหม่อย่างนี้ใช่ไหมอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะก็เป็น คำอวยพรฮะสวัสดีปีใหม่นะฮะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยเนาะขอบคุณคุณตถามากฮะนะที่คุณตถานั้น มีน้ำใจฮะนะมีน้ำใจ เป็นคำอวยพรสวัสดีปีใหม่สำหรับปานะสวัสดีปีใหม่กันในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าใกล้จะถึงเร็วๆนี้ เอฟ ซี ฮะนะอืมฝั่งนี้บอกว่าขอให้มีสุขภาพแข็งแรง <laughs> ประสบความสำเร็จ เงินทองมากมายประมาณนี้ใช่ไหมโอ้โห ขอบคุณมากเลยฮะนะขอให้คำอวยพรเหล่านี้นั้นกลับไปสู่เจ้าของ คำอวยพรนี้ด้วยนะฮะ หากคุณทาทาร่ำรวยแล้ว ปะปาก็ขอส่งคำอวยพรให้คุณปะปาและ และครอบครัวนั้นร่ำรวยไปยิ่งยิ่งกว่าเดิมโอเคเนาะคุณทาทาฮะปะปาฝากขอบคุณจริงแล้วก็นี่อีกชิ้นหนึ่งอ่ะเท่ากับว่าเรามาดูของอ่ามาดูคำอวยพรกันเลยใช่ไหมนี่ เอฟ ซี โอ้ยสวัสดีปีใหม่สองพัน ยี่สิบห้า ค่ะประมาณนั้นเนาะขอบคุณจริงๆครับคุณตาทาอ่ะเห็นกันไหมเอ่ย เอฟ ซี ทั้งบ้านเนาะให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะนี่คือมิตรไมตรีจาก เอฟ ซี ช่องของปอปาฮะส่งมอบให้กับปอปามารู้สึกว่าจะเป็นระยะระยะเลยนะฮะตั้งแต่ เอฟ ซี นู้นเลยครั้งแรกๆนะฮะหลายท่านเลยแหละนะถ้าปอปาจำได้เลยก็จะเป็นฝั่งเขตจอมทองนะก็เราก็มีทางจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะแล้วก็มีจาก จังหวัดเชียงรายนะฮะปอปาฝากขอบคุณจริงๆนะฮะหลายคนหลายท่านก็ฝากของมาให้ฝากของ ของขวัญมาให้กันตลอดเลยอย่างเนี้ยล่าสุด เอฟ ซี ฮะก็ใกล้ปีใหม่นะฮะนะเจ้าของร้านท่านนี้ก็คือคุณตถาน่าจะเป็นเจ้าของร้านด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะตอนที่ปาทราบมาแต่ก็ไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นักนะฮะเขา ส่งคำอวยพรมาให้นะฮะอ่านี่คำอวยพรที่สองฮะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะฮะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงประสบผล ประสบความสำเร็จนะฮะในชีวิตขอบคุณคุณทถามากฮะขอบคุณจริงๆเนาะอย่างอื่นเดี๋ยวก็ ไอ้ให้แอดมินก็จัดการให้นะฮะวันนี้ปาฝากขอบคุณนักสะสมทุกคนทุกท่านนั่นแหละนะฮะที่กดติดตามแล้วก็ สนับสนุนช่องของปามาตลอดรวมถึงคุณทถาด้วยนะที่สนับสนุนช่องของปามาตลอดเลยปาฝากขอบคุณจริงๆฮะปาปาก็ยังคงนำเสียงแหบๆแห้งๆ มานั่งพูดคุยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งก็ดีใจมากเลยฮะนะมีนักสะสมท่านนี้นะฮะ ฝากคำอวยพรมานะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นของขวัญไหมเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันนะขอบคุณจริงๆนะฮะเนาะอ่ะเดี๋ยวปาค่อยว่ากันใหม่เรามาดูเหรียญกันก่อนดีกว่านะฮะเรามาดูเหรียญกันก่อนเนาะปืด อ่าเป็นเหรียญจากจังหวัดปทุมธานีนะฮะเท่าที่ทราบมาก็เป็นเหรียญโบราณร่วมประมาณนั้นแหละนะปาปาก็ขึ้นปกคลิปไปแล้ว เออเอาปืดดึงออกมาเออประมาณนี้ เอฟ ซี ครับ ใครที่มีเหรียญหากต้องการขายนะฮะดูคลิปของปาปาหลายๆครั้งแล้วอะไรแล้วประมาณนี้ใช่ไหม เออก็ลองลองดูนะฮะ หากท่านมีเหรียญที่ปาปาประกาศรับซื้อเข้าหรือปาปาขายออกก็ยังสงสัยอะไรก็โทรหาแอดมินไลน์หาแอดมินฮะเรามีทั้ง ไอ ดี ไลน์อะไรประมาณนั้นด้วยก็เนาะติดต่อเข้ามากันมารับรู้ข้อมูลเบื้องต้นนะฮะรับรู้ข้อมูลเบื้องต้น เอฟ ซี เราเปิดรายการแรกเลยเนาะเปิดรายการแรกก็จะเป็นเหรียญ ถ้าจริงๆก็จัดอยู่ให้ปาปาคิดว่าน่าจะใกล้จะเป็นเหรียญโบราณแล้วแหละ เอฟ ซี นะเพราะว่าเหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดินเนี่ย เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาในยุคสมัยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเห็นไหม เอฟ ซี นะฮะก็ผลิตออกมาหลายปีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าใช่ไหมปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะพ้นผ่านก็เท่าไหร่ล่ะอายุของเหรียญก็เท่า เอฟ ซี ฮะ ใช่หกสิบสอง หกสิบสองปีใช่ไหมเนาะเออหกสิบสองปีแล้วมั้งปีนี้สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหมเอาไปลบ สองพันห้าร้อยห้า เนาะลบกันไปลบกันมา เอฟ ซี ฮะก็เหลือแค่หกสิบสองเท่านั้น ก็ถือว่าอายุของเหรียญไม่ใช่น้อยแล้ว เอฟ ซี นะที่จริงนะฮะอีกไม่นานเขาก็จะได้เป็นเหรียญโบราณเต็มแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะอายุเหรียญนี่จะโอ้โหค่อนร้อยปีเข้าไปเลยใช่ไหมอ้าวใครที่มี เอฟ ซี ฮะก็สามารถติดต่อช่องของป้าป่ามานะฮะป้าป่ารับซื้อนะฮะผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานก็ว่ากันไปรับซื้อทั้งผ่านการใช้งานและไม่ผ่านกันเลยทีเดียวแต่ก็ต้องย้ำนิดนึงเนาะดูจากในมือป้าป่านะฮะอย่างเจ้าของเหรียญท่านนี้เขารู้อยู่แล้วนะฮะก็ เอฟ ซี ทางบ้านนั่นแหละนะฮะช่วยกันดู ถ้าเป็นเหรียญที่มีราคาหลัก สมมุติเหรียญเหรียญปกติธรรมดาแบบนี้นะ เอฟ ซี ถ้ามีราคาเหรียญละ ห้าพัน ขึ้นไปเนี่ย จะไม่มีโอกาสหามาได้ระดับคามือประปานะฮะอันนี้ก็น่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบเหรียญไม่ขาดยกตัวอย่างนะนะฉะนั้น เหรียญที่จะมีราคาหลัก หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยโอกาสที่จะเข้ามาทีละหลายๆเหรียญอย่างนี้โอกาสเป็นไปได้น้อยมากนะฮะฉะนั้นเหรียญที่คามือประปา มีจำนวนระดับนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าราคาเหรียญนั้น เกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะเรารับซื้อกันเหรียญละสาม อ่า สี่บาทประมาณนี้ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็ยังไงอะอาจจะเป็นเก่าเก็บด้วยก็อาจจะเป็นเหรียญละสิบห้าบาทสิบบาทสิบเอ็ด สิบห้าบาทยี่สิบบาทสวยสุดนะฮะ เอฟ ซี นี่คือราคาเหรียญเนาะ นี่คือราคาเหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดินสมัยรัชกาลที่เก้านะฮะเนาะเราเข้ามาเรียนรู้กันก่อนนะถ้านักสะสมท่านเนี้ย เขาคิดว่าเหรียญคามือประปาที่เขาส่งมาเนี่ยถ้าเหรียญละ ห้าพัน นะฮะเขาคงไม่ส่งขายช่องของประปา ในราคาเหรียญละสี่บาทนะฮะเพราะว่าประปาคุยกับเขาแล้วแอดมินช่องของประปาคุยกับเขาแล้วเขารู้นะฮะนะรู้สึกว่าเจ้าของเหรียญท่านนี้นั้นจะมีประสบการณ์ไม่ใช่ย่อยเลยนะเพราะเขาเป็นเจ้าของน่าจะเป็นเจ้าของร้านเหรียญโบราณด้วยนะฮะเท่าที่ประปารู้มาก็ก็ประมาณคร่าวๆนะฮะนะพอดีประปามาเป็นตัวเป็นตน YouTube เนี่ยนะฮะเขาก็ นะมีการแบ่งปันเหรียญช่องของประปามาประมาณนี้แหละ เอฟ ซี เนาะอ่ะรายการแรกจบไปเดี๋ยวเรามาดูรายการที่สอง อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกนะฮะ เอฟ ซี ประปาก็รับซื้อทั้งผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านประมาณนี้แหละนะฮะหนึ่งบาทที่ระลึกผลิตออกมาราวสักสิบหกวาระ ทุกวาระ เอฟ ซี ฮะ ยังไม่มีราคาหลัก พันหลักหมื่นหลักแสน ทุกวาระเลยนะฮะถ้าหากเป็นเหรียญปกติธรรมดานะก็ยังไงอะราคาที่มีราคาแพงที่สุดนะฮะก็จะเป็นเหรียญนี้ แล้วก็อีกประมาณ สองสาม วาระสี่วาระ สองสาม วาระนี่แหละนะอืม ราคาที่แพงที่สุดเนี่ยไม่ใช่แพงที่สุดของเหรียญรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญที่มีราคาแพงที่สุดได้รับความนิยมที่สุด อยู่ในหมวดหมู่ของเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกเท่านั้นนะฮะ ราคาซื้อเข้าขายออกนั้นก็อยู่กันที่หลายๆวาระก็อยู่กันที่อ๋อหลักสามบาทสี่บาทมาจนถึงวาระเนี่ย เอฟ ซี ฮะยี่สิบ สามสิบนะฮะแล้วก็ถึงหลายๆสิบเคยครั้งหนึ่งปะปาก็รับซื้อเป็นร้อยเหมือนกันไม่ผ่านการใช้งาน นะฮะปัจจุบันนี้ก็ลองส่งมาดูก่อนใครบีมแบบไม่ผ่านการใช้งานแบบสวยจัดๆนะฮะบางทีปะปาอาจจะคำนวณวิเคราะห์ให้แล้วก็อาจจะให้ใกล้ๆร้อยเลยเหมือนกันปะปาลืมราคาจริงๆนะฮะทำหลายรายการมากเลยเนาะบางครั้งก็อาจจะขาดตกบกพร่องกันบ้างทางด้านราคาเหรียญที่รับซื้อเข้าอุ้ยมาหลายๆชนิดราคาสามปี เอฟ ซี โอ้โหเล่นกันแบบจำราคาเหรียญแทบไม่ได้เลยนะฮะต้องไปเปิดสมุดบันทึกดูแล้วก็ปีนั้นรับซื้อไว้เท่าไหร่ปีนี้ลงเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ประมาณนี้แหละโอเคเนาะอ้าวปะปาจะวางไว้อีกชิ้นหนึ่งหลังจากนั้นก็ตรงนี้จะเป็นอืมเป็นสตางค์รู เอฟ ซี ฮะเป็นสตางค์รูลายกนกแข้งสิงเนื้อทองแดงก็จะเป็นหนึ่งสตางค์รูฮะ ปื๊ด เอฟ ซี ครับนี่คือเหรียญหนึ่งสตางค์รูสมัยรัชกาลที่แปด เป็นเหรียญสตางค์รูชนิดราคา หนึ่งสตางค์นะฮะเหรียญรุ่นนี้ จะเป็นรูปแบบที่แตกต่างนะฮะก็ ที่จริงแล้วเป็นลายนะฮะลายกนกไทย นะฮะลายกนกไทย ถ้าเรียกกันจริงๆแล้วนะฮะจะเรียกกันว่า ลายกนกไทยอยู่ด้านหน้าอันนี้น่าจะเป็นลายกนกไทยใน เอฟ ซี นะฮะนะส่วนด้านหลังก็ เป็น ลายแข้งสิง เท่าที่ปอปาลองสังเกตดูนะฮะ ด้านหน้านี่เป็นลายกนกไทย สังเกตดู เอฟ ซี ฮะออกมาลวดลายแบบงดงามเห็นไหมฮะเขียนหนึ่งสตางค์ใช่ไหมรัฐบาลไทยอ่ะรอบๆใช่ไหมฮะรอบๆเหรียญก็จะเป็นลายกนกไทย ด้านหลังเป็นกนกแข้งสิงก็เป็นลายกนกแข้งสิงแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่มั่นใจปะปาจะพูดผิดไหมแต่ถ้าปะปาวิจัยมาวิเคราะห์มานะฮะส่วนใหญ่แล้วก็จะเรียกกันว่าอ๋อหนึ่งสตางค์รู ลายกนกแข้งสิงนะฮะ คือลายกนกแล้วขาดคำว่าไทยไปไงฮะ นะก็เรียกไปเลยเรียกกันไปเลยว่าลายกนกแข้งสิงบางคนยังงงเอ๊ะทางไหนเนี่ยลายกนกแข้งสิงใช่ไหมฮะอืมเพราะว่าจะเป็นคำขาดหายไปตัวหนึ่งสำหรับตัวปะปาถ้าปะปาวิจัยผิดก็ยกโทษปะปาด้วยนะนะฮะที่จริงแล้วส่วนตัวปะปาเนี่ยปะปามาสังเกตดูนะฮะ เอ๊ะที่จริงแล้วเนี่ยด้านหน้าน่าจะเป็นลายกนกไทย นะฮะ ลายกนกไทย แข้งสิง นะฮะประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเรียบควบกันใช่ไหมเออลายกนกแข้งสิงอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็เลยบางคนเข้าใจก็ดีไปบางคนอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะ ลายกนกแข้งสิงเนี่ยแข้งสิงมีลายกนกด้วยหรออะไรประมาณเนี้ยนะฮะที่จริงก็น่าจะเรียกกันว่าต้องต้องจบจริงๆก็คือลายกนกไทย นะฮะด้านหลัง จะเรียกว่า ลายแข้งสิงหรือว่าแข้งสิงก็อีกกรณีหนึ่งนะที่แน่ๆต้องเป็นลายกนกไทยนะฮะแข้งสิงแต่ส่วนใหญ่เราก็จะเรียกรวมกันว่าลายกนกแข้งสิงไปเลยประมาณนี้แหละนะฮะเออประมาณนี้อ่ะ ก็ เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่แปด นะฮะผลิตออกมาในยุคสมัยรัชกาลที่แปดปีพศสองพันสี่ร้อย แปดสิบสี่ นะฮะเหรียญรัชกาลที่แปดเนี่ยก็จะเป็นปีแรกก็ปีสองสี่เจ็ดแปด สองสี่แปดศูนย์ สองสี่แปดสองแล้วก็มาสองสี่แปดสี่ แล้วก็มีสตางค์รูสองสี่แปดห้านะฮะไปจนถึงสองสี่แปดเจ็ด แล้วก็โน่นเลย เอฟ ซี ปีสุดท้ายรู้สึกว่าบางบางชนิดราคานะเนื้อเงินด้วยใช่ไหมก็จะเป็นปีสองสี่แปด สองสี่แปดแปด สองสี่แปดแปดเนี่ยเริ่มเป็นเนื้อดีบุกนะฮะปีสุดรู้สึกเป็นเนื้อดีบุกแล้วล่ะยี่สิบสตางค์ใช่ไหมเออยี่สิบสตางค์สิบสตางค์ห้าสตางค์หนึ่งสตางค์ เอฟ ซี นะถ้าสองสี่แปดแปดจริงๆนี้ก็จะเป็นเนื้อดีบุกแล้วล่ะรัชกาลที่แปดที่จริงสตางค์รูรัชกาลที่แปดเนี่ยถ้าครบจริงๆ เอฟ ซี หายากน่าเก็บสะสมมากๆเลยมีทั้งเนื้อทองแดงเนื้อนิกเกิลเนื้อเงินและเนื้อดีบุกโอ้โหเป็นรัชกาลแรกรัชกาลเดียวฮะที่มีเนื้อโลหะหลายเนื้อโลหะมากเลยใช่ไหมอย่างรัชกาลที่ห้าก็จะเป็นสตางค์ทองแดงกับสตางค์นิกเกิลนะฮะประมาณนี้รัชกาลที่หกที่เจ็ดก็เหมือนกันนะจะเป็นนิกเกิลกับทองแดงเท่าเองมีรัชกาลที่แปดเนี่ยถ้าเอามานำเสนอกันจริงๆนะฮะนะเป็นความรู้ที่ดีมากเลยเพราะเหรียญสตางค์สมัยรัชกาลที่แปดเนี่ยมีถึงสี่เนื้อโลหะเลยนะฮะ เอฟ ซี โอเคเนาะก็ใครมีนะฮะ อืม เอฟ ซี สวยงามมากเลยเห็นไหมเอาใครที่มีนะปอปารับซื้อนะฮะ เรารับซื้อกันไม่ว่าจะเป็นอ่าพูดกันแบบสบายๆง่ายๆเข้าใจง่ายก็คือสตางค์รูไม่ว่าจะเป็นทองแดงนิกเกิลเนื้อเงินดีบุกปอปารับซื้อทั้งหมดนะฮะทางด้านราคาก็แตกต่างกันไปโอเคเนาะ ย้ำเลยราคาใช่ไหมหลายคนก็สงสัยบางทีปอปาไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ <coughs> โทษทีเอฟซี สตางค์รูเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาฮะตั้งแต่รัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่แปดสุดท้ายเนี่ย หากเป็นเหรียญปกติธรรมดาฮะณทุกชนิดราคาทุกเนื้อโลหะเนี่ยปอปาว่าซื้อขายกันยังไม่มีหลักหมื่นหลักแสนนะเหรียญปกติธรรมดาย้ำนะฮะเนาะก็ราคาเนี่ยนะจะอยู่ที่หลักหน่วยนะฮะหลักสิบก็ใช้คำว่าหลักบาทใช่ไหมหลักบาทหลักสิบหลักร้อยกันประมาณนี้แหละถ้าสวยจัดจัดแต่ปาก็ยังยังไม่เห็นว่าหลักร้อยเนี่ยจะจะจะยังไม่ค่อยเห็น เอฟ ซี นะเพราะเห็นขายซื้อกันอย่างช่องปอปาเห็นไหมก็ซื้อกันขายกันแบบสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทก็อยู่อย่างเงี้ยนะประมาณนั้นอย่างตัวปอปาเองก็ไม่ยังไม่กล้าสร้างราคานะฮะนะยังไม่กล้าสร้างราคาเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนี่ยนะเพราะว่าต้องต้องต้องรอตลาดเหรียญด้วยนึกออกไหมฮะนะ หลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะ นี่ก็ถือว่าหายากพอสมควร นี่ก็ถือว่าหายากพอสมควรฮะดูเผินๆคล้ายๆหนึ่งสตางค์ทองแดงที่หลายๆคนหลายๆท่านมีอยู่นะฮะแต่ที่จริงตรงนี้ จะไม่ใช่หนึ่งสตางค์นะฮะ จะเป็นครึ่งสตางค์ นะฮะเป็นครึ่งสตางค์ทองแดงสมัยรัชกาลที่แปดเช่นเดียวกันที่จริงเขามีข้อมูล เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวเอางี้ปอปาจะให้ดูแค่นี้ก่อน นะฮะเดี๋ยวปอปาจะ นำ เผื่อพรุ่งนี้เราอาจจะดูเหรียญโบราณกันบ้างเนาะปอปาจะเข้ามาไลฟ์สดไหม นะฮะหรือว่ายังไงหรือจะไลฟ์ก่อนนี่แหละถ้าไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปแล้วกัน เอฟ ซี คอยติดตามมานะครึ่งสตางค์ เอฟ ซี ฮะสมัยราชกาลที่ แปด ปีสองสี่แปดศูนย์ถ้าปาจำไม่ผิดนะฮะโอ้ยหลายปีปาก็ลืมเหมือนกันนะปีนี้น่าจะเป็นปีสองสี่แปดศูนย์ประมาณนั้นแหละนะก็เป็นสตางค์หลวงที่ผลิตออกมาใช้จ่ายในยุคยุคหนึ่งฮะช่วงข้าวยากหมากแพงประมาณนั้นแหละเดี๋ยวปาปาจะมาเล่าข้อมูลให้ฟังกันดีกว่าเนาะอ่ะก็ถือว่าหายากกว่าเหรียญทองแดงธรรมดานะฮะเหรียญรุ่นเนี้ยนะหายากกว่านิดนึงประมาณนั้นแหละบืดเอาปาปาจะวางไว้ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายรายการกันดีกว่านะ เอฟ ซี เนาะปิดท้ายรายการกันดีกว่าสำหรับเหรียญที่ นักสะสมท่านหนึ่งส่งมาจากจังหวัดปทุมธานีนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นเหรียญสมัยราชกาลที่ห้า เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญทองแดงชนิดราคาเสี้ยวนะฮะ ด้านหน้าจะเป็นตาจอปลออันนี้เรียกว่าตาจอปลอใช่ไหมฮะเออเป็นสมัยรัชกาลที่ห้าพลิกด้านหลังมา เอฟ ซี ฮะก็จะเป็น ช่อชัยพฤกษ์นะฮะกลางเหรียญก็จะเขียนคำว่าเสี้ยวนะฮะ เสี้ยวสี่อันเป็นเฟือง เสี้ยวสี่อันเป็นเฟือง เอฟ ซี ฮะก็มาตั้งแต่ จศหรือจุลศักราชสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ที่จริงก็ปีแรกก็จะเป็นจศหนึ่งพัน สองพัน หนึ่งพันสองร้อย เท่าไหร่นะ เอฟ ซี สองพัน อ่า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหกมั้งปีแรกนะฮะ เออจากนั้นก็เป็นต่อมาก็เป็นปี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด แล้วก็มา สองพัน อ่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ นะฮะเนี่ย รูปแบบนี้ผลิตออกมาสาม สามปีจศนะฮะจุลศักราชนะก็เป็นอีก เหรียญหนึ่งชนิดราคาหนึ่งเลย เอฟ ซี ฮะที่ ต้องบอกเลยว่าติดตาตรึงใจชาวไทยตลอดกาลสำหรับเหรียญโบราณ นะฮะก็ใครมีไม่มากก็เก็บสะสมไว้ก่อน แต่สำหรับใครมีเยอะๆนะฮะนะก็เอาป่าเชิญชวนฮะส่งขายช่องของปลาประมาณนี้แหละนะฮะเราช่วยกันฮะ ส่งเหรียญไปให้อยู่ทั่วหลายๆจังหวัดใครมีเยอะๆก็ส่งขายช่องของปลานะฮะเอาปลาก็จะส่งขายกับนักสะสมที่เขายังไม่มี นะฮะเราจะส่งเหรียญของเรานั้นไปสู่มือประชาชนหลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอหลายๆตำบลหลายๆหมู่บ้าน เอ เอฟ ซี ฮะนะช่วยกันอนุรักษ์เก็บสะสมเหรียญกษาปณ์นะปอปาจะรับซื้อต่อจากท่านมาที่มีเยอะๆแล้วปอปาก็ก็ต้องบอกตรงๆนะ เอฟ ซี ฮะปอปาก็จะขายต่อแต่อย่างน้อยๆเราก็ทำให้ ชาวไทยนะฮะ หลายคนหลายท่าน ที่ยังไม่มีเก็บสะสมนั้นได้มีเก็บกันเนาะเขาจะได้ไป เล่าประวัติเหรียญโบราณให้ลูกให้หลานเขาฟังนะแล้วเขาก็จะสืบทอดลูกหลานเขาเก็บต่อไปนับวันยิ่งหาพบเจอได้ยาก เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญทั้งเหรียญโบราณก็เหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะก็เรียกกันว่าเหรียญโบราณนั่นแหละเนาะที่ส่งมาจากจังหวัดอ๋อปทุมธานีนะฮะก็ได้เหรียญโบราณสมัยรัชกาลที่แปดแล้วก็รัชกาลที่ห้านะฮะแล้วก็ต้องใช้คำว่าเหรียญกึ่งโบราณนะฮะสำหรับเหรียญละห้าอาเหรียญเหรียญตาแผ่นดินสมัยรัชกาลที่เก้าเนาะก็เรียกจะเริ่มกึ่งโบราณนึกโบราณได้แล้วล่ะโบราณตอนไปนี่เนี่ยเนาะ เอฟ ซี นะฮะประมาณนี้แหละก็เปิดเปิดกล่องรับเหรียญโบราณกันเนาะจากนักสะสมท่านหนึ่งจากจังหวัดปทุมธานีใครมีเหรียญแบบนี้ เอฟ ซี ปารับซื้อทั้งหมด นะฮะก็นี่คือช่องทางการติดต่อ อ่ะผู้เฒ่าผู้แก่จ๋าจดไว้เลยนะฮะลูกหลานกลับมาหรือยังถ้าลูกหลานกลับมาแล้วใช้ ตัวเลข ตรงนี้เพิ่มเป็น ไอ ดี ไลน์ ได้เลย อ่านะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะฮะหรือไม่อีกไลน์หนึ่งก็ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ นะฮะถ้าหากลูกหลานยังไม่กลับมาไม่มีใครเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ให้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นั้นจดเบอร์โทรไว้นะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง ใช้เบอร์เดียวกันนี่แหละนะฮะใช้เบอร์เดียวกันนี่แหละแต่ผู้เฒ่าผู้แก่อาจจะไม่รู้หมดเนาะงั้นก็จดเป็นเบอร์โทรไว้ก่อน นะฮะถ้าหากไม่เข้าใจไงลูกหลานกลับมานะฮะ ก็ให้ลูกหลานโทรมาหาแอดมินช่องของปอปาได้นะฮะวันหน้าวันหลังเนาะในการในเวลาทำการอะไรประมาณนี้ นะฮะหรือยังไงก็ว่ากันไปโทรเข้ามาได้เลยใช่ช่องคุณปอปาไหมคะใช่แอดมินช่องคุณปอปาไหมถามแอดมินดูพอดีคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่ผมคุณพ่อคุณแม่หนูเนี่ยอยากจะรู้ว่าใช่ของปอปาช่องปอปาจริงไหมไหมอะไรประมาณนี้ถ้าใช่คุณพ่อเนี่ยว่าจะส่งเหรียญไปขายต้องทำยังไงให้คุยกับแอดมินนะฮะ แค่นี้แหละผ่านฉลุยนะช่องของปอปาไม่เรียกเก็บเงินก่อนไม่มีการเก็บเงินทั้งสิ้น นะฮะสำหรับนักสะสมที่ส่งเหรียญขาย ไม่มีการเก็บเงินท่านส่งเหรียญช่องของปาฮะท่านมีหน้าที่รับเงิน ค่าเหรียญจากช่องของปาปาเท่านั้น ไม่มีแอดมินในช่องของปานั้นจะโทรกลับไปบอกว่าคุณต้องจ่ายเงินมาก่อนพันหนึ่งจ่ายเงินมาก่อนห้าร้อยไม่มีฮะช่องของปาปาไม่ทำเยี่ยงนั้นอยู่แล้ว โอเคเนาะ อ่ะก่อนจากกันไป เอฟ ซี ปาปาก็หยิบตรงนี้ขึ้นมาเนาะขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้นะฮะที่ มีน้ำใจนะฮะส่งมอบคำอวยพรมาแบบนี้นะครับปอปาฝากขอบคุณจริงๆนะฮะอ้าวนี่ก็ใช่ เอฟ ซี ฮะ นะอ่าเป็นคำอวยพรจากคุณทาทาหรือว่าคุณทาลีประมาณนี้แต่ปอปาไม่ได้เอ่ยนามสกุลเนาะที่มีน้ำใจฮะนะเออมาร่วมเป็นผูกมิตรผูกเครือญาติกันนะฮะปอปาจะเป็นคนบ้านนอกคอกนาแต่ว่าคุณทาทาเป็นคนเมืองหลวงว่ากันเถอะแต่เขาก็ยังมีมิตรไมตรีนะฮะเนาะปอปาฝากขอบคุณจริงๆก็ เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่นะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะขอบคุณสำหรับของคำอวยพรและน่าจะเป็นของขวัญชิ้นนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับเหรียญที่คุณทาทาส่งมาให้ช่องของปอปาปอปาฝากขอบคุณจริงๆนะฮะปอปาก็จะ เก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดกาล คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ